วันนี้เต็มอีกแล้วครับ วันนี้หัวยาวมาขึ้นครับ วันนี้หัวยาวซิ่งครับ อ้อยงอๆ เต็มแล้วครับ หัวยาวซิ่งวันนี้ได้ออกงานแล้วครับ หายป่วยแล้ว ลาป่วยมาหลายวันแล้วครับ มื้อนี้ออกงานแล้วครับ เตรียมตัวจวดๆ ครับ ไปเจอกันที่โรงงานเด้อ มื้อแลงนี่
ถือแต่มีดครับ
หัวยาวบอกว่าวันนี้ขอบคุณทีมงานมากเลยครับ ที่ตัดอ้อยไว้ให้หัวยาวได้ขึ้นครับ โอ้ย คันบ่มีพนักงานตัดอ้อย คงบ่มีหัวยาวได้ขึ้นมานี่หรอก
ถือมีดเฉยๆ ครับ แต่ไม่ตัด
พู้นครับ พี่น้องเพิ่นตัดอ้อยไว้ให้ครับ หัวยาวจั่งได้ขึ้นมานี่ครับ อะไรจ๊ะคนสวย คนสวย เจ คุมงานโดยเจยุใหญ่ครับ เรากำลังนับอ้อยครับตอนนี้ครับ 5 6 7 8 9 10 เฮ้อ